ครับผมดูต่อครับ ทีนี้โซ่สั้นจุดจูเลยครับ <laughs> ชนิดแบบ ขึ้นแล้วต้องระมัดระวังดีๆด้วยตัวนี้
อยู่วะ ไป ไม่อยู่กับขาดลาเบิดแล้ว
มาอยู่กับขาดทันละดิ โซ่มันเล็กนิดเดียวเองครับ โอ้บ่ได้ดึงย้อนดอก โซ่สำนีหนึ่งเนาะ ตรงนี้รถไหมขั้นเพลอพะละ ซับปรีชาครับ ทีมงานซับปรีชา ก่อนจะถึงหนองหานครับ มาจากอุดร เอาคันนี้มาเทแล้วครับ ไม่มีโซ่ไม่มีสลิงเลยครับ ก็ฟูโซ่ครับ
เราไปเล่นเขานี่เลยไปนี่น้อยนึงมันมีซอยดินแดงเลี้ยวซ้าย
แรงแรง เอาติดนี่ก็ดับนี่เด้ ไม่มีรูจะไปแล้วนะ วิกเตอร์ครับวิกเตอร์ ป้าดหลอดจัดเถอะวะ ใส่เกียร์ให้เลยป่ะ ถอยครับถอย โยกโยกโยก ได้ดูแต่ของใหญ่ๆครับวันนี้ทีมงาน ช่องดัมซิงซุปเปอร์ยาวครับ <laughs> พาพี่น้องเบิ้งของใหญ่ๆครับมื้อนี้ ไปแล้วครับรถไถ
ด้านเกียร์ตั้งหลังผมนะเพื่อผมถอยหลังขึ้นได้นะ เดี๋ยวว่างข้ามกัน
ยูดีใหญ่กว่าครับ คันนั้นใหญ่กว่าครับดู เอาดันครับดัน เอา <laughs> เออ โอ้พร้อมกันไว้เนาะ เอาถอยหลังไหมก่อนถอยหลังไหมก่อน ถอยมาถอยมา ฟ้าป่ะเนี่ยฟ้าเอาเข้าไปป่ะเนี่ย เอาหนึ่งสองสามไป เออ
เอาลงไปได้ครับเนี่ย
ดีดดำเอาเพียงครับ คันนี้วันเจอน้ำโมแต่คันนี้ เจอแล้วเทียหนึ่ง
เพิ่นบ่ค่อยติดเนาะเพิ่นเนี่ย
เออ
เราเรา เราอยู่แล้วก็เศร้าแล้ว
เออ ป้าดพี่หลงครับพี่หลง เอาเฮ้ยเดินหน้าก่อนป้า
เฝ้าดำเด้ป๋า มันที่ตันทางหมู่เด้
บ้านฮอดเป้าหมายเด้ เดี๋ยว
เดี๋ยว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 
เฮ้ยบ่ฟังเลย
ป๋า มันที่ตันทางหมู่ มันที่ตันทางหมู่ ลงสักก่อน เจ้าเดินหน้าออกไปก่อน
มันตันทางหมู <laughs> บ่มีหม่องไปเด้บ่เด้ <laughs> เอากาลงเอาดำลงมาบ่เด้ ผมค่อยเอาดำลงใหม่นะครับแล้วก็ออกไปใหม่ก่อนครับถ้าดำตรงนี้นี่ เพื่อนมาไม่ได้เลยครับนี่ ไปสโลว์ลง โอ้ แรงอยู่แรงอยู่ ไปไหมปะนี่ไปไหม เต็มแรงเลยป๋า <laughs> นี่พี่หลงครับพี่หลงครับ โอ้ วิทย์เราดิ
เดินหน้าหน่อยนึงครับ
ถอยหลังเลย
ดีแล้ว
เท่าเดียวบ่
ยกมันจะเกินละ
<laughs> หมดแล้วเด้
ยกมันจะเกินกัน
<laughs> หมดแล้วเดี๋ยวแล้ววะ <laughs> เออ ธรรมดาปลาธรรมดา โอ้ <laughs> เยี่ยมปลาเยี่ยม อ่ะแต่ว่าได้แล้วครับ อ่ะถอยไปไหมเลยป่ะนี่ปลา เดี๋ยวพา คุณแว่นนะครับ ไปเข้าห้องน้ำก่อนครับ คุณแว่นบอกว่า ปวดจิ้งช่องแห้งมาท่าน บอกให้เขาป้าน้ำมูนี่ว่าเขาไหม <laughs> เนี่ยป้าบักหลายไหมว่าเขาไปไหม โอ้ย เอาคลิปนี้ก็พอไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว ไปหาอะไรกินนะครับ สักหน่อยแล้วค่อยกลับมาอีกครับ นี่เขารอเบียวสลิงอยู่ครับคันนั้น ยังไม่ขึ้นง่ายหรอก โอ้ กลับมารอบนี้ขึ้นได้แล้วครับ พาเจแว่นไปเข้าห้องน้ำครับเมื่อกี้นี่ ต้องขอโทษด้วยพี่ พี่น้องไม่ได้ดูจังหวะตอนขึ้นนะครับผม มาถึงขึ้นได้พอดีครับ ใช้คันยูดีครับ ดึง ขึ้นได้พอดีครับ เรียบร้อยลงไปแล้วครับผม ก็ ถือว่า โอเคครับ แค่ขึ้นได้ก็โอเคแล้วครับผม เออ มีแต่คันแรงๆครับที่นี่ ยักษ์ใหญ่ทรงพลังทั้งนั้นครับผมมีแต่สามเจ็ดศูนย์มีแต่สามสี่สี่ กำลังน้อยสุดก็น่าจะเป็นพี่หลงนี่นะครับผมประมาณร้อยเก้าห้าครับ อืม เรียบร้อยลงไปครับ ยูดีครับยูดี มิตซูฮีโน่สองครับ มิตซูสองฮีโน่สองยูดีสองครับโอ้ ยางละสองสองพอดีตัวนี้ นี่มิตซูครับคันนี้ ครับมิตซูคันนี้ครับ ยูดีก็สองคันนี้ครับ ออกเหมือนกันเลยครับ อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็พอไว้เพียงแค่นี้ครับผม ขอบคุณที่รับชมกัน นะครับ สวัสดีครับ